เขาจะมาตัดผม undercut มาจากโคราชเพิ่งมาถึงนะครับนี่แต่เขาจะมาตัดเป็นทรงสั้น แต่ทรงนี้เป็นทรง undercut นี่ ผมว่าจะไม่ตัด undercut เราจะตัดทรงอะไรเอา ว่ามา
เอาสันเอาสัน
เอาสั้น
ลองส่งเลยตัวเอาสันไม่ลอง
เอา ลองทรงสั้น แต่ว่าผมไม่ตัดให้ดูหรอก undercut เอาลองทรงสั้นเลยนะครับ ดูนะครับ นี่เขาจะตัดอย่างนี้จริงๆ จริงๆผมน่ะเป็นทรง undercut แต่ว่า เขาจะตัดเป็นรองทรงสั้นนะครับ รองทรงสั้นเนี่ยผมทำยังไงรู้ไหมครับ ผมยาวๆอย่างนี้แข็งๆอย่างนี้นะถ้าเขาจะตัดเป็น undercut เขาตัดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าผมไม่เอาเขาไว้มาเดือนกว่าแล้ว ใส่เบอร์2เลยครับ ตัดรองทรงสั้นเนี่ยวิธีตัดของช่างอ้อนนี่ง่ายๆนิดเดียวเบอร์2นะครับนี่ ลากลงเลยพืดแยกซ้ายขวาเป็นรูปตัว V ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่ไปทางนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายไปอย่างนี้นะครับ เขาจะตัดเป็นรองทรงสั้น แต่ตอนที่เขายังไม่ตัดนี่ดูมันยาวมากเลยเห็นไหมครับนี่ ทั้งสองข้าง ฝั่งนี้เราก็แบ่งกึ่งกลางหูเนี่ยแล้วก็แยกมาโดยใช้ฟันรองเบอร์2นี่แยกมาข้างหน้าอย่างนี้หางคิ้วเป็นเกณฑ์ ปึ๊บ ปึ๊บไปทางหลังก็ ด้านหลังเป็นเกณฑ์ เพราะว่าเขาไม่ชอบผมยาวแล้วมันเป็นหน้าร้อนเขาจะตัดเป็นรองทรงสั้น ผมเสียดายผมมากเลยจริงๆครั้งแรกเขาตัดเป็น undercut แต่พอมาลองทรงสั้นเราก็ แยกซ้ายแยกขวาแล้วสวนขึ้น จะเป็นรองทรงสั้นทันทีเลย ดูนะครับ ผม ไม่ให้เปียกน้ำอันนี้เขาเรียกว่าตัดแห้ง ถ้าเปียกน้ำปัตเตอร์เลียนจะไม่เดิน ครับเนี่ยแยกซ้ายทางนี้ก็สวนขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บเป็นรองทรงแล้วเนี่ย ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็ดึงลงธรรมดาเหนือริมใบหูเนี่ยสักฟันปัตเตอร์เลียนลงแล้วก็ดึงลงอย่างนี้ ดึงลงดึงลงดึงลง ดึงลงดึงลงดึงลงดูนะครับ ดึงลงดึงลงดึงลง ด้านบนก็เหลือ2นิ้ว2นิ้วครึ่ง3นิ้ว2นิ้ว2นิ้วครึ่ง3นิ้วด้านบนนะครับ แล้วก็สวนขึ้นเป็นรองทรงเหนือริมใบหูติ่งหูกึ่งกลางใบหู เหนือริมใบหูติ่งหูกึ่งกลางใบหู ปึ๊บ ปึ๊บด้านหลังก็ทำอย่างนี้ครับสวนขึ้นถ้ามันเป็นยาวๆก็สวนลงสวนขึ้น อย่างนี้ดูนะครับนี่ สวนขึ้นเอามือบังไว้นิดนึงให้มันเผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บนี่ช่างบ้านนอกก็ขอโทษด้วยที่มันไม่ดีไม่ถูกหลักวิชาการอะไรก็ฉีกแนวไปนิดนึงเพราะผมใช้ความสามารถเฉพาะตัวสอนบอกแล้วก็อธิบายครับ อันนี้ขอโทษด้วยเพราะว่าผมเป็นคนพูดมากครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ปึ๊บเป็นรองทรงแล้วฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน ดูนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันหมด แยก channel A channel B ซ้ายขวาปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ก็ดึงลง ดึงลงดึงลงหางคิ้วดูสังเกตหางคิ้วเป็นแบบ จับมือไว้นิดนึงอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ไถขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งมาเก็บอีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บด้วยเบอร์ หวีใหญ่ ดูนะครับนี่เบอร์หนึ่ง เก็บอีกรอบหนึ่งขยัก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  ขยักขยักขยักผมตัดยากมากนะผมทรงนี้เป็นผมแข็ง ผมเส้นตรง ถ้ากะไม่ได้มันจะเป็นขอบ พอเป็นขอบแล้วก็แก้ไม่ได้แล้วก็เป็นทรงหวีรองเป็นอเมริกันหนาอเมริกันบางไปเลยทีนี้ก็ขึ้นต้นไม้แล้วลงไม่ได้ก็บอกแล้วว่าตัดผมน่ะเหมือนขึ้นต้นไม้ พอขึ้นไปถึงยอดแล้วกิ่งมันขาดแล้วมันจะถอยลงมาไม่ได้มันต้องกระโดดลงทางปลายเลยครับ นั่นคือใจกล้า แล้วก็ได้ทรงใหม่มาเรื่อย ครับอันนี้คือวิธีการตัดรองทรง ครับนี่ด้านหลังก็ทำอย่างนี้กึ่งติ่งหูกึ่งกลางใบหูก็เก๊ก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 นิดเดียว ฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน ครับตัดเสร็จแล้วผมจะให้ดูครับทรงที่จากตัดเมื่อกี้นี้เป็น undercut แต่พอเรามาตัดเป็นรองทรงสั้นมันจะเป็นลักษณะนี้ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง เมื่อตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เมื่อเราเข้าใจแล้ววิธีตัดก็ง่ายๆที่อาจารย์อ้อนบอกกันแหละครับ ครับสวัสดีชาวเน็ตครับสิ่งที่ผิดพลาดผมขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ